มาดูเฉลยปัญหาครั้งที่ 20 วิชาแปลมุขพจน์เป็นไทยสอบเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ข้อ 1 และข้อ 2 ก็ในเรื่องของ สัมภาระภิกขุทั้งหมด ก็คือหน้าที่ 67 และ 68 เรามาดูว่า ผิดหรือถูกอย่างไร แต่โดยมากก็ถูกกันเยอะได้3ให้0ศัพท์ก็แย่ แต่ว่าถ้าไม่พอใจในการได้3ให้0ศัพท์สามารถตรวจใหม่ได้ ตรวจใหม่ได้ มาดูข้อที่ 1 ตัสมิงคะเนในขณะนั้นในขณะนั้น ประธานคือเทวตาปิตัวนี้ แม้อันว่าเทวดาแม้อันว่าเทวดา ทิวถาผู้สิงอยู่แล้ว นั้นตัวเนี้ยมันออกคำว่าแล้วด้วยเพราะอะไรเพราะว่ามันคือตาปัจจัยมันคืออธิบทหน้าวัสธาตาปัจจัยแปลตะเป็นตถะแล้วก็ลบอีกสุดท้ายฉะนั้นนี้ควรจะมีคำว่าแล้ว ผู้สิงสิงอยู่แล้วถ้าผู้สิงอยู่ ก็ถือว่าไม่ถูกต้องก็ถือว่าผิดหรือจะแปลว่าผู้อะไร ผู้ สิง สิงผู้สิงอย่างนี้ก็ผิดนะ ผู้สิงก็ผิด สิงก็ผิด คนได้สามเอ็ดตัวต่อเธอชี้หน้าผมอยู่นะ ซื้อตับอยู่นะ
กรรมการใจดีอาจารย์กินไหมอาจารย์กินเลยไหม กินเลยไหม
อ่ะเขียนสิงกันเหรอ มาจากสำนักเดียวกันหรือเปล่า แปลว่าสิงนะผู้สิงอยู่แล้วเป็นงองูไม่ใช่เป็น นอนหนู
กรรมการก็ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นได้ไงกรรมการ ภาคเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
กรรมการไม่เห็น
คือผู้สิงอ่ะสิงอยู่แล้วเเหในเรือนมหาอุบาสิกายะของ
กี่นอน
มหาอุบาสิกาของมหาอุบาสิกามาสู่ผู้เป็นมารดาเถระตะ ของพระเถระ กุรุคะระ นครีในเมืองหรือในนครชื่อว่ากุรุคะระ กุรุอะไรกุรุ กุละละคะระ ในเมืองหรือในนครชื่อว่ากุละละคะระ นะตัวนี้ไม่ใช่บ้านนะไม่ใช่ในเรือนนะ ในเมืองที่เป็นเรือนชื่อว่ากุละละไม่ใช่ในเมืองชื่อว่ากุละละคะระแล้วก็วีสโย จากวีสโยจนะสตะมัตตเกอันนี้แปลว่าในที่สุดแห่งร้อยแห่งโยชน์20ในที่สุดแห่งร้อยแห่งโยชน์20แปลไปทีละตัวได้เลยว่าต้องข้ามไปข้ามมา ในที่สุดแห่งร้อยแห่งโยชน์20เชตมนโตแต่พระเชตวัน แล้วก็ทาสีได้ให้แล้วสาธุการังซึ่งสาธุการ มาเตนะสเทนะด้วยเสียงอันใหญ่ อาถานั้นมหาอุปติการว่ามหาอุปติกานะฮะ นะฮะ แปลว่ากล่าวแล้วนางเทวตังกะเทวดานั้น อิติว่า โกเอสะอันว่าใครนั่น สาธุการังเทติย่อมให้ซึ่งสาธุการหรือให้ ซึ่งสาธุการอยู่จะเอาไปก็ได้ย่อมให้ซึ่งสาธุการอิติดังนี้ เทวตาว่าเทวดาอาหังกล่าวและอิติว่าภักขินิดูก่อน น้องหญิงอาหังว่าเราแล้วก็ใส่มาสาธุการังเทมิย่อมให้ซึ่งสาธุการอิติดังนี้ ก็เพิ่มมาให้เป็นประโยคสมบูรณ์ ถามว่าอุบาสิกาปุจิถามและอิติว่าตวาว่าท่านโกเป็นใครอาสิย่อมเป็นอิติดังนี้ ต่อมาใครพูด เทวดาว่าเทวดาอาหังกล่าวและอิติว่าอาหังอันว่าข้าพเจ้าอันนี้ต้องใส่มานะครับอาหัง อันว่าข้าพเจ้าเทวตาเป็นเทวดาอธิวถาผู้สิงอยู่แล้วเกในเรือนตวะของท่านแล้วก็ผมภาพคืออาภิ ย่อมเป็น
กินน้องจริงไง
แล้วก็อิติดังนี้ บาสิกาเล่าบาสิกา ปุชีถามและอิติว่าตวาว่าท่านทัตวา ให้แล้วสาธุการังซึ่งสาธุการไม่หังแก่เราอุเพในการกอดอิโตนกระโตนแต่การนี้ เทสิย่อมให้อาชะในวันนี้กสมาแปลทีหลังเลยเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ เทวดาว่าเทวดาอาหะกล่าวแล้วอิติว่าอาหารอันว่าเราเทมิย่อมให้สาธุการังซึ่งสาธุการตุยหังแก่ท่านนะหาไม่ได้เอาละเป็นปฏิเสธทั้งประโยคแปลทีหลังหาไม่ได้อิติดังนี้ บาสิกาว่าอุบาสิกาปุชีถามแล้วอิติว่า อาถะภาเวจะอาถะเลขในก็เป็นประโยคลักษณะคำว่าความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ สาธุการว่าสาธุการเต อันท่านทิโนให้แล้วกัสสะแก่ใครอิติดังนี้ เทวดาว่าเทวดาอาหะกล่าวแล้วอิติว่าขึ้นมาเหมือนประโยคข้างหน้าก็คือสาธุการว่าสาธุการมยาข้าพเจ้าทิโนใส่มาให้เหมือนขบวนให้แล้ว แล้วก็กุติกันนะเสระเถระ แก่พระเถระชื่อว่ากุติ กันนะโสนะ แก่พระเถระชื่อว่ากุติกันนะโสนะ หรือเคยไหมว่าแก่พระเถระ ชื่อว่าโสนะผู้มีต่างหูที่หูปุตตะผู้เป็นบุตร ของท่าน อิติดังนี้ แล้วก็ใครพูดต่อ อุบาสิกาเล่าอุบาสิกาปุจิถามและอิติว่ากิ้ง ถามว่าอะไร ปุเตนะอันบุตรเมของเรากระตังกระทำแล้วอิติดังนี้หรือยกกรรมังมาก็ได้ว่ากรรมอะไรอันบุตรของเรากระทำแล้วอิติดังนี้ ต่อมาใครพูดเทวดาว่าเทวดา แล้วก็อาหะกล่าวแล้วอิติว่าเปิดมาถึงตรงนี้เลย อาชาในวันนี้ปุตตวานบุตรเตของท่านวัสิตวาอยู่แล้วเอกคันธกุติยัง ในพระคันธกุฎีเดียวกันสัทธาราสถิงกับด้วยพระศาสดาเทเสสีแสดงแล้วธรรมังซึ่งธรรมสตุแก่พระศาสดา ก็ต่อมาสถานพระศาสดาสุตวาทรงตรัสแล้วธรรมังซึ่งธรรมปุตตะแห่งบุตรวะของท่านปสันโนเลื่อมใสแล้วเป็นตปัจจัยอาทาสีได้ ประทานแล้วสาธุการังซึ่งสาธุการเตนะกรณีนะพระเหตุนั้น สาธุการว่าสาธุการมีอันเราทินโนให้แล้ว อาสะก็โยก โยไทยแต่ว่าปุถุสะขึ้นมาแก่บุตรของท่านนะ ที่ ก็ แล้วตัวนี้เราต้องขึ้นประธานมาเองตัวหนึ่งคืออะไร สัพพะสัพพังฐานัง สัพพังฐานังคือเป็นตัวประธาน อ่านว่าที่ ทั้งปวง เอกสาธุการังเอวะเป็นที่มีสาธุการเป็นอันเดียวกันนั่นเที่ยวแปลเป็นวิจิกตาในชาตังอ่านว่าที่ทั้งปวงเป็นตัวประธานที่เรายกขึ้นมา เป็นที่มีสาธุการเป็นเดียวกันนั่นเที่ยวชาตังเกิดแล้ว เกิดแล้วนี่แปลเกิดแล้วเลยแต่ก็แปลกันตวานี่ก็เป็นกิริยาวิเศษณะในชาตังกระทำไม่ออกคำแปลว่านั้นกระทำ ภูมิมัตกะเทเวซึ่งเทพผู้ดำรงอยู่ที่ภาคพื้นทั้งหลายแล้วก็อาทิง ให้เป็นต้น แล้วก็ยาวะเพียงใดธรรมโลกาแต่ พรหมโลก อ่านว่าที่ทั้งปวงเป็นที่มีสาธุการเป็นอันเดียวกันเทียวเกิดแล้วกระทำซึ่ง เทพผู้ดำรงอยู่ที่ภาคพื้นทั้งหลายให้เป็นต้นเพียงไรเพียงใดแต่พรหมโลก แล้วก็สัมปจิตจิตวาเพราะรับ พร้อมหรือเพราะรับเฉพาะ สาธุการซึ่งสาธุการสัมมาสัมพุทธัสสะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อิติดังนี้ อุปาสิการว่าอุบาสิกา ปุจฉิถามและอิติว่า สามี ข้าแต่นาย ปนะก็ ประธานคือธรรมวัฒธรรม ปุตเตนะอนุตมะมะของเรากติโตกราบทูลแล้วสตุแก่พระศาสดาจริงหรือ อุทาอุไสมาหรือว่า ธรรมวัฒธรรมสัตดาอันพระศาสดากติโตกลับแล้ว มะมะปุตสะแก่บุตรของเราอิติดังนี้ เทวดาว่าเทวดาอาหะกล่าวแล้วอิติว่า ธรรมโมขึ้นมาเป็นตัวประธานอันว่าธรรม แต่ว่าปุตเตนะอันบุตรของท่านกติโตกราบทูลแล้วสตุแก่พระศาสดาอิตินี้ ต่อมาก็เป็นเลขนอกเทวดาให้แปลเป็นประโยคอะไร และขณะครั้นเมื่อเทวดากเถนติยากล่าวอยู่เอวังอย่างนี้ ปิติอันว่าปิติ ปัญจวนามี ห้าอุปจิตวาเกิดขึ้นแล้วอุปาสิกายะแก่อุปาสิกาแล้วก็พริแผ่ไปแล้วสักละสรีรังตลอดสรีระทั้งสิ้น อาคาครั้งนั้นอันนี้ก็ประโยคแบบเอตังจินตนาความคิดนั่น อิติว่าตเจทว่ามะมะเมปุโตอรบุตรของเราวสิตวาอยู่แล้วเอกคันธกุติยังในพระคันธกุฎีเดียวกันสัตดาสุทิงกับด้วยพระสัตดานี่อสักขิได้อ่านแล้วกเถตงเพื่ออันกราบทูลธรรมังซึ่งธรรมสถุแก่พระศาสดาไซ แล้วขึ้นบรรทานมาใหม่ มะมะปุตตวานบุตรของเราสักขิสติเอวะจักอาจนั่นเทียวกเถตุงเพื่ออันกล่าวมายังปิแม้แก่เรา อาหารอันว่าเราดูจากตัวนี้สามีตัวนี้นี่การิตวานยาบุคคลให้กระทำแล้วธรรมสมนังซึ่งการฟังซึ่งธรรมสุนิสามิจักฟังธรรมกถาซึ่งธรรมกถา ปุตตสะอากตะกาลีในการแห่งบุตรนั้นมาแล้ว แล้วก็ปิดอิติดังนี้แล้วก็แปลข้างบนนี่อโหสิได้มีแล้วอัสสาอุบาสิกายะแก่อุบาสิกานะ ดังนั้นข้อหนึ่งก็จบตรงนี้ ข้อหนึ่งต่อมาข้อสองก็แปลโดยอ่าน แปลโดยอ่าน นี่ โสนเทโรปิโขนี่ แม้หรือฝ่ายพระโสนเถระแล สัทธาราสาธุการเรทิเน ไปยังไงดีเมื่อพระศาสดาประทานสาธุการแล้วแปลงี้ไหม เมื่อพระศาสดาประทานสาธุการแล้วหรือขั้นเมื่อสาธุการอันพระศาสดาทรงประทานแล้ว ยังไง เมื่อ พระศาสดาประทานสาธุการแล้วโอ้ยังพอได้ นึกว่าแปลไปไปมาก็ยังเหมือนเดิม และคือตัวที่เป็นประโยค ประโยคลักษณะที่เป็นกรรมประจกเราสามารถแปลให้เป็นประโยคที่เป็นจำนวนประจกได้โดยเอาตัว ฐานะวิตกาขึ้นมาแปลก่อนแต่ว่า ครั้งออกไปด้วยเพราะว่าแปลไม่มีครั้นเมื่อเป็นแต่เมื่อเฉยๆเมื่อพระศาสดาประทานสาธุการแล้ว
มาแค่นี้ที่หลัง
นี่
เขียนละ
จินตวาคิดว่า
เยอะเกิน
อายังนี้ เป็นการนี้เป็นการแปลแค่นี้นี้เป็นการแล้วก็จะเป็นว่าอารการนี้เป็นการแปลเท่าที่มีอยู่ได้ นี้เป็นการหรือนี้ นี้เป็นเวลาสมควรหรือใครจะแปลอย่างนั้นก็ได้นี้เป็นการอารมณ์เจตุงเพื่อจะกราบทูล กับนางข่าวสารอุปชายะที่นางที่อุปชาให้ นี้เป็นการสมควรที่จะกราบทูลข่าวสารที่อุปชาให้แล้ว ดังนี้แล้ว ปัญจวเลยัตวาทูลขอ พรห้าประการ แล้วก็อาทิงกตวานี่กระทำให้เป็นต้นเนี่ยคือแปลโดย เราจะแปลว่าอะไร ตั้งแต่ ทูลขอพรห้าประการตั้งแต่อุปสมบทตั้งแต่อุปสมบทถ้าเกิดใช้ไม่ได้ก็ กระทำการอุปสมบทก็ได้คือถ้าไม่ได้คือทูลขอพรห้าประการกระทำการอุปสมบท วินยะทระปัญจเมนะคณินะด้วย คณะ ที่มีพระวินัยธรเป็นที่ห้า ปัจจันติเมสุชเนชนะปเทสุในชนบททั้งหลายที่ตั้งอยู่ปลายแดนในชนบททั้งหลายที่ตั้งอยู่ในปลายแดนให้เป็นต้นกลับมาไปให้เป็นต้นทีหลังก็ได้ หรือถ้าไม่ฉะนั้นก็แปลตั้งแต่ไปเลยคำว่าอาทิงแปลว่าตั้งแต่ แปลว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ ก็คือทูลขอพร ห้าประการตั้งแต่การอุปสมบทด้วยคณะมีพระวินัยธรเป็นที่ห้าในชนบททั้งหลายที่ตั้งอยู่ปลายแดน แล้วก็พระสวัสตังกับพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็ปฏิปาหังสตุสริเกเอวะวสิตวา อยู่ในสำนักของพระศาสดานั่นแหละ2-3 วันหรือสิ้นวันเล็กน้อย สัตตนังอาปุจิตวาทูลลาพระศาสดาว่า อาหังอุปชายังปฏิสามิข้าพงจัก เฝ้าข้าพเจ้าจักเยี่ยมจักเยี่ยม พระอุปชา ดังนี้แล้วเชตวนานิมิตวา ออก จากพระเชตวันออกจากพระเชตวันแล้วก็รูปเพนะอุปชายตะสริกาอัคมสี ได้ออกจากพระเชตวันไปยังสำนักของอุปชาตามลำดับ บุระชิวเส ในวันรุ่งขึ้นในวันรุ่งขึ้นเถโรตังอัทยะปินดายะจนะโต พาเอาพระเถระนั้น เที่ยวบิณฑบาต
ไปขอข้าว
มาตุอุปาสิกายะเกหัตถวารังอาคมาสิ ได้ไปยังประตูเรือนของอุบาสิกาผู้เป็นมารดา กัปปิตังทิสวา อุบาสิกาแม้นั้นเห็นบุตรแล้วตุถมนสาดีใจ วันทิตวาสักกจังปวิสิตวาปุจิ ไหว้แล้ว อาฆาต โดยเคารพหรือเลี้ยงดูโดยเคารพถามว่า กิระ ตาตาต่อตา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 แน่พ่อตาตาแน่พ่อ กิระ ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าได้ข่าวนั้นเห็นได้ยินว่าตลอดได้ข่าวว่า ตะวังท่าน สัทธาราสัตทิงเอกคันทกุติยังวสิตวา อยู่ในพระคันธกุฎีหลังเดียวกันกับพระศาสดาสตุธรรมกถาเสติกราบทูลธรรมกถาแก่พระศาสดาสัจจังจริงหรือ แล้วก็จบประโยคพระเถระ ตอบว่า อุบาสเก ดูก่อนอุบาสิกา เอาใครดี ไก่เกนะเกนะอีทางกติตังเกนะใคร อีทางกติตัง
บอก
บอกเรื่องนี้ตุยหัง แก่ท่านใครบอกเรื่องนี้แก่ท่านหรือเรื่องนี้อันใครบอกแรกแก่ท่านยังกลัวก็แปลเป็นกรรมได้เรื่องนี้ใครบอกแรกแก่ท่าน ต่อก็จะประโยคอุบาสิกา เปิดตรงไหน
บักไม่ด่า
นี่ตรงนี้วาสิกากล่าวว่า ตาตะแม่พ่อ เทวดาเทวดาอิมัสมิงเคหีอธิวัฏฐาผู้สิงอยู่ในเรือนี้ฉะนั้นแปลได้เราไม่ต้องเป็นมีคำว่าแล้วหรืออะไรผู้สิงอยู่ในเรือนี้ เตนะสเตนะสาธุการังสุตวาให้สาธุการด้วยเสียงอันดัง วุติ เมื่อ อะไรเมื่อเราถามเมื่อเรากล่าวว่าโกอิโสใครนั่น วัตวาตอบว่าอหังเรา แล้วก็ เอวังเอวังกเถสิ กล่าวว่าเราดังนี้แล้วกล่าวอย่างนี้นั่นแหละคือพูดอย่างนี้นั่นแหละ ต่อมา ตังสุตวาไม่หังเอตะตะโหสิเพราะฟังคำนั้นเราจึงได้คิดดังนี้ว่าก็คืออันว่าความคิดนั่นว่าดังนี้ได้มีแล้วแก่เราเพราะฟังซึ่งคำนั้นเวลาแปลได้ก็เพราะฟังคำนั้นเราจึงมีความคิดดังนี้ว่า เราจึงมีความคิดดังนี้ว่าฉะนั้น อันว่าความคิดนั่น ได้มีแก่แล้วแก่เราเนี่ยแปลโดยอรรถเราแปลว่าเราได้มีความคิดดังนี้ว่าเราแปลแบบนี้ได้สเจถ้า เมปุโตบุตรของเรา สัตถุธรรมกถากเถสิกล่าวธรรมกถาแก่พระศาสดาได้ ปุโตบุตร ไม่หังปีกเทกเทตรงสักขิสติก็จะอ่านกล่าวแม้แก่เราได้ ก็จบ อัฏฐลำดับนั้น วติกา นั่งอาหะ กล่าวกับพระเถระนั้น ว่า ตาตะแน่พ่อ อันนี้จะแปลเป็นกรรมก่อนก็ได้ ทำ อันท่าน กล่าวในที่พร้อมหน้าของพระโสดาแต่ทำใด ท่าน จะอาจ ก็คือก็ตะวังมาท่านจะอาจ จะกล่าวแม้แก่เรานั่นแหละ แล้วที่จะลบยังไงดี แน่พ่อ ท่าน กล่าวทำ ในที่ เพราะหน้า พระโสดาแต่ทำใด ท่าน ก็จะอาจนั่นแหละ ก็จะกล่าวแม้แก่เราแต่ทำนั้น ที่จริงมันจะแปลล้มก็เพราะท่านกล่าวทำในที่คือถ้าแปลล้มจริงๆนะถ้าแปลล้มจริงๆนะ มันควรจะเป็น ที่ภาษาไทยเราฟังรู้คือ ก็เพราะท่านกล่าวทำในที่พร้อมหน้าของพระศาสดาได้ท่านก็จะ อาจก็จะกล่าวแม้กับเราได้นั่นแหละประมาณนี้แต่ว่าเราไปอย่างนั้นมัน โลดโผนเกินไปเราถ้าแปลธรรมดาเหมือนโครงสร้างไว้ เดี๋ยวเขาคิดว่าผิวสามีมันดีเกินไปแล้วเนี่ย เป็นรอบมาบอกว่า พ่อแม่พ่อ ก็คือทำในที่พร้อมพระของพระศาสดา อันท่านกล่าวแล้วแต่ ทำได้ ท่านจะอาจนั่นแหละ เพื่อจะกล่าว แม้แก่เราแต่ทำนะ อัตุกะที่ว่าเสนามะ ในวันชื่อโน้น อาหารเรา ธรรมสมนังกาลิตวา ให้บุคคลกระทำการฟังธรรม ปัตวะ ธรรมังสุนิสามะ จากฟังธรรมของท่าน แล้วก็จบ โสเทโรพระเถระนั้น นี่ อธิวาเสสิรับนิมนต์แล้ว อันนี้แปลโดยอ่านได้นะ รับนิมนต์แล้วแต่แปลโดยพยัญชนะอาตมเถระ รับเฉพาะแล้วนี่โดนบอเลยนะ แปลโดยพยัญชนะต้องมีรูปเป็นเหตุโอกาสเท่านั้นอธิวาเสสิแปลโดยพยัญชนะต้องคืออันว่าพระเถระนั้นยังคำนิมนต์ให้อยู่ทับแล้ว ฉะนั้นแปลโดยอรรถถ้าเรากลัวก็ อันนี้คือก็เป็นเหตุกับตัวจบไปเลย ปลอดภัยที่สุดคือถ้าสอบในสนามหลวง เดี๋ยวกรรมการไม่ดูเฉลย กรรมการเขาเก่งอยู่แล้วเนี่ย เขาจะไม่ดูเฉลยแต่เขาก็จะรู้ว่าอ้าวนี่เป็นเหตุกัดนี่เป็นโดยที่ไม่รู้มันเป็นจำนวนกัดได้นะ กินไปยุ่งฉะนั้น อันไหนเป็นเหตุกัดก็แปลเป็นเหตุกัด ไม่ต้องไปลงเป็นกัดก็คือพระเถระนั้น ให้คำนิมนต์อยู่ทับแล้วหรือแปลไงก็แล้วแต่ให้เป็นจำนวนเหตุกัดให้ได้ยังคำนิมนต์ให้อยู่ทับแล้ว อะไรก็ได้ หรือ ไม่ต้องเหลือ เหตุกัดแหละปลอดภัยที่สุดในสนามหลวงไม่เข้าใครออกใคร อย่าทำให้ตัวเสี่ยงเอาเป็นเหตุโอกาสพระเถระนั้นยังคำนิมนต์ให้อยู่ทับแล้วแล้วก็